ฮาหิยะเมื่อใดเธอเห็นรูปแล้วสักว่าเห็นได้ฟังเสียงแล้วสักว่าฟังได้กลิ่นลิ้มรสสัมผัสทางผิวกายก็สักว่าดมลิ้มสัมผัสได้รู้แจ้งธรรมมารมก็สักว่าได้รู้แจ้งแล้วเมื่อนั้นเธอจักไม่มีเมื่อใดเธอไม่มีเมื่อนั้นเธอก็ไม่ปรากฏในโลกนี้ ไม่ปรากฏในโลกอื่นไม่ปรากฏในระหว่างแห่งโลกทั้งสองนั่นแหละคือที่สุดแห่งทุกข์สักแต่ว่าในยะที่สองข้าแต่พระองค์ผู้เจริญข้าพระองค์เป็นคนชราเป็นคนแก่คนเท่ามานานผ่านวัยมาตามลำดับขอพระผู้มีพระภาคทรงแสดงธรรมโดยย่อขอพระสุคตจงทรงแสดงธรรมโดยย่อ ในลักษณะที่ข้าพระองค์จะพึงรู้ทั่วถึงเนื้อความแห่งภาษสิตของพระผู้มีพระภาคเจ้าในลักษณะที่ข้าพระองค์จะพึงเป็นทายาทแห่งภาษิตของพระผู้มีพระภาคเจ้าเถิดพระเจ้าข้ามาลุงกยบุตรท่านจะสำคัญความข้อนี้ว่าอย่างไรคือรูปทั้งหลายอันรู้สึกกันได้ทางตาเป็นรูปที่ท่านไม่ได้เห็นไม่เคยเห็น ที่ท่านกำลังเห็นอยู่ก็ไม่มีที่ท่านคิดว่าท่านควรจะได้เห็นก็ไม่มีดังนี้แล้วความพอใจก็ดีความกำหนัดก็ดีความรักก็ดีในรูปเหล่านั้นย่อมมีแก่ท่านหรือข้อนั้นหามิได้ประเจ้าค่ามาลุงกยบุตรท่านจะสำคัญความข้อนี้ว่าอย่างไรคือเสียงทั้งหลายอันรู้สึกกันได้ทางหู เป็นเสียงที่ท่านไม่เคยได้ฟังไม่เคยฟังที่ท่านกำลังฟังอยู่ก็ไม่มีที่ท่านคิดว่าท่านควรจะได้ฟังก็ไม่มีดังนี้แล้วความพอใจก็ดีความกำหนัดก็ดีความรักก็ดีในเสียงเหล่านั้นย่อมมีแก่ท่านหรือข้อนั้นหามีได้พระเจ้าค่ามาลุงกยบุตรท่านจะสำคัญความข้อนี้ว่าอย่างไรคือกลิ่นทั้งหลาย อันรู้สึกกันได้ทางจมูกเป็นกลิ่นที่ท่านไม่ได้ดมไม่เคยดมที่ท่านกําลังดมอยู่ก็ไม่มีที่ท่านคิดว่าท่านควรจะได้ดมก็ไม่มีดังนี้แล้วความพอใจก็ดีความกำหนัดก็ดีความรักก็ดีในกลิ่นเหล่านั้นย่อมมีแก่ท่านหรือข้อนั้นหาม่ได้พระเจ้าค่ามาลุงกยบุตรท่านจะสำคัญความข้อนี้ว่าอย่างไร คือรสทั้งหลายอันรู้สึกกันได้ทางลิ้นเป็นรสที่ท่านไม่ได้ลิ้มไม่เคยลิ้มที่ท่านกำลังลิ้มอยู่ก็ไม่มีที่ท่านคิดว่าท่านควรจะได้ลิ้มก็ไม่มีดังนี้แล้วความพอใจก็ดีความกำหนัดก็ดีความรักก็ดีในรถเหล่านั้นย่อมมีแก่ท่านหรือข้อนั้นหามีได้พระเจ้าค่ามาลุงกยบุตร ท่านจะสำคัญความข้อนี้ว่าอย่างไรคือโพธิภพทั้งหลายอันรู้สึกกันได้ทางกายเป็นโพธพะพที่ท่านไม่ได้สัมผัสไม่เคยสัมผัสที่ท่านกำลังสัมผัสอยู่ก็ไม่มีที่ท่านคิดว่าท่านควรจะได้สัมผัสก็ไม่มีดังนี้แล้วความพอใจก็ดีความกำหนัดก็ดีความรักก็ดีในโพธิะพเหล่านั้นย่อมมีแก่ท่านหรือ ข้อนั้นหาไม่ได้พระเจ้าค่ามาลุงกายบุตรท่านจะสำคัญความข้อนี้ว่าอย่างไรคือธรรมารมทั้งหลายอันรู้แจ้งกันได้ทางใจเป็นธรรมารมที่ท่านไม่ได้รู้แจ้งไม่เคยรู้แจ้งที่ท่านกำลังรู้แจ้งอยู่ก็ไม่มีที่ท่านคิดว่าท่านควรจะได้รู้แจ้งก็ไม่มีดังนี้แล้วความพอใจก็ดีความกำหนัดก็ดี ความรักก็ดีในธรรมารมเหล่านั้นย่อมมีแก่ท่านหรือข้อนั้นหามิได้พระเจ้าค่ามาลุงกยบุตรในบรรดาสิ่งที่ท่านพึงเห็นพึงฟังพึงรู้สึกพึงรู้แจ้งเหล่านั้นในสิ่งที่ท่านเห็นแล้วจักเป็นแต่เพียงสักว่าเห็นในสิ่งที่ท่านฟังแล้วจักเป็นแต่เพียงสักว่าได้ยินในสิ่งที่ท่านรู้สึกแล้ว จักเป็นแต่เพียงสักว่ารู้สึกในสิ่งที่ท่านรู้แจ้งแล้วจักเป็นแต่เพียงสักว่ารู้แจ้งมาลุงกย ware, dafür, ายบุตรเมื่อใดแลในบรรดาธรรมเหล่านั้นเมื่อสิ่งที่เห็นแล้วสักว่าเห็นสิ่งที่ฟังแล้วสักว่าได้ยินสิ่งที่รู้สึกแล้วสักว่ารู้สึกสิ่งที่รู้แจ้งแล้วสักว่ารู้แจ้งดังนี้แล้วมาลุงกายบุตร เมื่อนั้นตัวท่านย่อมไม่มีเพราะเหตุนั้นมาลุงกายบุตรเมื่อใดตัวท่านไม่มีเพราะเหตุนั้นเมื่อนั้นตัวท่านก็ไม่มีในที่นั้นนั้นมาลุงกายบุตรเมื่อใดตัวท่านไม่มีในที่นั้นนั้นเมื่อนั้นตัวท่านก็ไม่มีในโลกนี้ไม่มีในโลกอื่นไม่มีในระหว่างโลกทั้งสองนั่นแหละคือที่สุดแห่งความทุกข ดังนี้ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญข้าพระองค์รู้ทั่วถึงเนื้อความแห่งภาษิตอันพระผู้มีพระภาคตรัสแล้วโดยย่อนี้ได้โดยพิสดารดังต่อไปนี้เห็นรูปแล้วสติหลงลืมทำในใจซึ่งรูปนั้นว่าน่ารักมีจิตกำหนัดแก่กล้าแล้วเสวยอารมณ์นั้นอยู่ความสยบมัวเมาย่อมครอบงำบุคคลน,นั้น เวทนาอันเกิดจากรูปเป็นอเนกประการย่อมเจริญแก่เขานั้นอภิชาและวิหิงสาย่อมเข้าไปกลุ่มรุมจิตของเขาเมื่อสะสมทุกข์อยู่อย่างนี้ท่านกล่าวว่ายังไกลจากนิพพานฟังเสียงแล้วสติหลงลืมทำในใจซึ่งเสียงนั้นว่าน่ารักมีจิตกำหนัดแก่กล้าแล้วเสวยอารมณ์นั้นอยู่ ความสยบมัวเมาย่อมครอบงำบุคคลนั้นเวทนาอันเกิดจากเสียงเป็นอเนกประการย่อมเจริญแก่เขานั้นอภิชาและวิหิงสาย่อมเข้าไปกลุ่มรุมจิตของเขาเมื่อสะสมทุกข์อยู่อย่างนี้ท่านกล่าวว่ายังไกลาจากนิพพานดมกลิ่นแล้วสติหลงลืมทําในใจซึ่งกลิ่นนั้นว่าน่ารักมีจิตกำหนัดแก่กล้าแล้ว เสวยอารมณ์นั้นอยู่ความสยบมัวเมาย่อมครอบงำบุคคลนั้นเวทนาอันเกิดจากกลิ่นเป็นอเนกประการย่อมเจริญแก่เขานั้นอภิชาและวิหิงสาย่อมเข้าไปกลุ่มรุมจิตของเขาเมื่อสะสมทุกข์อยู่อย่างนี้ท่านกล่าวว่ายังไกลจากนิพพานลิมรสแล้วสติหลงลืมทำในใจซึ่งรสนั้นว่าน่ารัก มีจิตกำหนัดแก่กล้าแล้วเสวยอารมณ์นั้นอยู่ความสยบมัวเมาย่อมครอบงำบุคคลนั้นเวทนาอันเกิดจากรถเป็นอเนกประการย่อมเจริญแก่เขานั้นอภิชาและวิหิงสาย่อมเข้าไปกลุ่มรุมจิตของเขาเมื่อสะสมทุกข์อยู่อย่างนี้ท่านกล่าวว่ายังไกลจากนิพพาน ถูกต้องโผฏฐัพะด้วยกายแล้วสติหลงลืมทำในใจซึ่งโผฏฐัพะนั้นว่าน่ารักมีจิตกำหนัดแก่กล้าแล้วสเสวยอารมณ์นั้นอยู่ความสยบมัวเมาย่อมครอบงำบุคคลน,นั้นเวทนาอันเกิดจากโผฏฐัะเป็นอเนกประการย่อมเจริญแก่เขานั้นอภิชาและวิหิงสาย่อมเข้าไปกลุ่มรุมจิตของเขา เมื่อสะสมทุกข์อยู่อย่างนี้ท่านกล่าวว่ายังไกลจากนิพพานรู้สึกธรรมารมด้วยใจแล้วสติหลงลืมทำในใจซึ่งธรรมารมนั้นว่าน่ารักมีจิตกำหนัดแก่กล้าแล้วเสวยอ,อารมณ์นั้นอยู่ความสยบมัวเมาย่อมครอบงำบุคคลนั้นเวทนาอันเกิดจากธรรมารมเป็นอเนกประการย่อมเจริญแก่เขานั้น อภิชาและวิหิงสาย่อมเข้าไปกลุ่มรุมจิตของเขาเมื่อสะสมทุกข์อยู่อย่างนี้ท่านกล่าวว่ายัางไกลาจากนิพพานบุคคลนั้นไม่กำหนัดในรูปทั้งหลายเห็นรูปแล้วมีสติเฉพาะมีจิตไม่กำหนัดเสวยอารมณ์อยู่ความสยบมัวเมาย่อมไม่ครอบงำบุคคลนั้นเมื่อเขาเห็นอยู่ซึ่งรูปตามที่เป็นจริงเสวยเวทนาอยู่ ทุกก็สิ้นไปสิ้นไปไม่เพิ่มผูนขึ้นเขามีสติประพฤติอยู่ด้วยอาการอย่างนี้เมื่อไม่สะสมทุกข์อยู่อย่างนี้ท่านกล่าวว่าอยู่ใกล้ต่อนิพพานบุคคลนั้นไม่กำหนัดในเสียงทั้งหลายฟังเสียงแล้วมีสติเฉพาะมีจิตไม่กำหนัดเสวยอารมณ์อยู่ความสยบมัวเมาย่อมไม่ครอบงำบุคคลนั้น เมื่อเขาเห็นอยู่ซึ่งเสียงตามที่เป็นจริงเสวยเวทนาอยู่ทุกข์ก็สิ้นไปสิ้นไป,นไ,ปไม่เพิ่มพูนขึ้นเขามีสติประพฤติอยู่ด้วยอาการอย่างนี้เมื่อไม่สะสมทุกข์อยู่อย่างนี้ท่านกล่าวว่าอยู่ใกล้ต่อนิพพานบุคคลนั้นไม่กำหนัดในกลิ่นทั้งหลายดมกลิ่นแล้วมีสติเฉพาะมีจิตไม่กำหนัดเสวยอารมณ์อยู่ ความสยบมัวเมาย่อมไม่ครอบงำบุคคลนั้นเมื่อเขาเห็นอยู่ซึ่งกลิ่นตามที่เป็นจริงเสวยเวทนาอยู่ทุกข์ก็สิ้นไปสิ้นไป,นไ,ปไม่เพิ่มผูนขึ้นเขามีสติประพฤติอยู่ด้วยอาการอย่างนี้เมื่อไม่สะสมทุก์ขอยู่อย่างนี้ท่านกล่าวว่าอยู่ใกล้ต่อนิพพานบุคคลนั้นไม่กำหนัดในรถทั้งหลายลิ้มรถแล้วมีสติเฉพาะ มีจิตไม่กำหนัดเสวยอารมณ์อยู่ความสยบมัวเมาย่อมไม่ครอบงำบุคคลนั้นเมื่อเขาเห็นอยู่ซึ่งรสตามที่เป็นจริงเสวยเวทนาอยู่ทุกข์ก็สิ้นไปสิ้นไป,นไ,ปไม่เพิ่มผูนขึ้นเขามีสติประพฤติอยู่ด้วยอาการอย่างนี้เมื่อไม่สะสมทุกข์อยู่อย่างนี้ท่านกล่าวว่าอยู่ใกล้ต่อนิพพานบุคคลนั้น ไม่กำหนัดในโผฏฐัพะทั้งหลายถูกต้องโผฏฐัพะด้วยกายแล้วมีสติเฉพาะมีจิตไม่กำหนัดเสวยอารมณ์อยู่ความสยบมัวเมาย่อมไม่ครอบงำบุคคลนั้นเมื่อเขาเห็นอยู่ซึ่งโผฏฐัพะตามที่เป็นจริงเสวยเวทนาอยู่ทุกข์ก็สิ้นไปสิ้นไปไม่เพิ่มพูนขึ้นเขามีสติประพฤติอยู่ด้วยอาการอย่างนี้ เมื่อไม่สะสมทุกข์อยู่อย่างนี้ท่านกล่าวว่าอยู่ใกล้ต่อนิพพานบุคคลนั้นไม่กำหนัดในธรรมารมทั้งหลายรู้สึกธรรมารมด้วยใจแล้วมีสติเฉพาะมีจิตไม่กำหนัดเสวยอารมณ์อยู่ความสยบมัวเมาย่อมไม่ครอบงำบุคคลนั้นเมื่อเขาเห็นอยู่ซึ่งธรรมารมตามที่เป็นจริงเสวยเวทนาอยู่ทุกข์ก็สิ้นไปสิ้นไป ไม่เพิ่มผูนขึ้นเขามีสติประพฤติอยู่ด้วยอาการอย่างนี้เมื่อไม่สะสมทุกข์อยู่อย่างนี้ท่านกล่าวว่าอยู่ใกล้ต่อนิพพานข้าแต่พระองค์ผู้เจริญข้าพระองค์รู้ทั่วถึงเนื้อความแห่งภาษิตอันพระผู้มีพระภาคตรัสแล้วโดยยอด่อนี้ได้โดยพิสดารอย่างนี้พระเจ้าค่าพระผู้มีพระภาคทรงรับรองข้อความนั้นว่าเป็นการถูกต้อง ท่านมาลุงกายบุตรหลีกออกสู่ที่สงัดกระทําความเพียรได้เป็นอรหันต์องค์หนึ่งในศาสนานี้